เข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคม ในพื้นที่รัฐแคลิฟอร์เนียอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ อากาศหนาวเย็น กลุ่มควันซาจากนักเลงไต้หนูเมื่อคืนนี้ยังไม่จางหายไป ถ้าคุณหลงเข้าไปในนั้น อาจจะหาทางออกมาไม่ได้ หรือถึงขั้นฟ้าเหลืองกันเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าไหอะไรมาตั้งอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นไหแม่ยายสี ไหนั้นมีขนาดยีโอ้ ไหนั้นมีขนาดใหญ่ และอาจจะเป็น ไหผีก็เป็นได้ นี่คือควายไบซันสายพันธุ์ท้องถิ่นในแถบนี้ พวกมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจสำคัญ เป็นหนึ่งในวัตถุดิบหลักของเมนูซอยจุ ก้อยขม ต้มแซ่บ และที่สำคัญ มันไม่ได้ร้องมอมอเหมือนกับที่ทุกคนเข้าใจ แต่ความจริงแล้ว มันจะร้องว่า
ว้า ว้า
นี่คือนกที่ในท้องถิ่นเรียกกันว่านกกระแซว หรือทางการเรียกกันว่านกนางแอ่นบ้าน มันพากันมาเกาะสายไฟเอียงข้างแหล่งแง่งอยู่ตรงนี้เพื่อฝิงแดดรับความอบอุ่น บางตัวก็ยืดแข้งยืดขา ยืดปีก วอร์มร่างกายเพื่อออกไปบินหากิน อากาศที่หนาวเย็นขึ้นทำให้ปลาขอนน้อยต้องมาลอยฝิงแดดรับความอบอุ่นเช่นเดียวกัน บางตัวมีขนาดกำลังกิน บางตัวก็ลอยแอบอยู่กับใบไม้ และบางตัวก็ขึ้นบ้อนน้ำเพื่อฮุบเอาอากาศ บางตัวไซกำลังหมกใส่ใบบักยอแซบขนาด เข้าสู่ช่วงท้ายของฤดูเก็บเกี่ยว ทุ่งนาของมิสเตอร์โทมัส เหลือแค่ตอปีสันซากลากเต็มบิ่งนา การมาของรถหัวสี หรือรถนวดข้าว เป็นภาพที่แทบจะไม่ได้เห็นกันแล้วในช่วงนี้ ข้าวบาเล่หลายสายพันธุ์ถูกขนมากองบนลานอีเยอเขียว เพื่อรอการสีให้แล้วเสร็จ คนงานรถหัวสีเตรียมพื้นที่ก่อนจะทำการสีให้แล้วเสร็จในเวลาต่อไป ก่อนจะลงงานก็ต้องกินข้าวให้อิ่มหนำสำราญกันก่อน
ใครผู้เอาคืนดูคมเสียบี
และเมนูเด็ดประจำงานสีข้าวก็คือ ลาบก้อยซอยจุ ตบท้ายด้วยน้ำลำไยหวานเจี๊ยบ
ล้วนอยู่ที่นะ
ใครไม่กินดิบก็ต้องเอาไปคั่วให้สุก จากนั้นทุกคนก็นั่งร่วมวงกินข้าวด้วยกัน ก่อนจะลงสีข้าวในเวลาต่อไป เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว กระบวนการสีก็เริ่มต้นขึ้น หัวสีติดเครื่อง คนทำหน้าที่ป่อนก็ป่อนไป คนทำหน้าที่โตงข้าวก็ช่วยกันโตงไป ส่วนคนทำหน้าที่โยน ก็ช่วยกันโยนไป แบ่งหน้าที่กันอย่างลงตัว โดยไม่ต้องสั่งการ ช่างเป็นภาพที่สวยงาม หาดูได้ยากแล้วในสมัยนี้ ข้าวที่สีถุงแล้วถุงเล่า ถูกนำขึ้นมาวางเรียงบนท้ายรถอีแตน กระบวนการสียังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เมล็ดข้าวบาเล่ที่สวยงาม ไหลลงถุงปุ๋ยอย่างไม่ขาดสาย นี่คือหยาดเหงื่อแรงกายของชาวนา ในรัฐแคลิฟอร์เนีย อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ถุงปุ๋ยเรียงรายเต็มไปด้วยเมล็ดข้าวสีทอง เป็นที่น่าชื่นใจแทนเจ้าของข้าว ข้าวกองแล้วกองเล่า ถูกสี และนำขึ้นรถ ทุกคนช่วยกันอย่างขันแข็ง มาด้วยใจ ก่อนที่ข้าวทั้งหมด จะถูกขนขึ้นเล้า ไว้ให้ลูกชายล่า ลักไปขายในเวลาต่อไป ตัดภาพมาที่ทีมงานหมาเหล็กใน วันนี้ไบรอันและเควิน ได้นัดแนะกันมา เพื่อเอาผึ้งที่พวกเขามาลนไว้สัปดาห์ก่อน เป็นผึ้งรังเล็กที่อยู่ในป่าแห่งนี้ ก่อนจะเข้าไป พวกเขาได้มัดคบกันก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พอได้มาเห็นรังผึ้ง พวกเขาแทบจะโดดเอาหัวสุบเข้าไปในขุมบักตำแย เพราะว่าผึ้งนั้น ได้ทิ้งรังหนีไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น รังผึ้งนี้ ก็ยังคงนำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยคุณสามารถนำเอารังกระดาษนี้ ไปต้มเป็นขี้ผึ้งแท้ เพื่อขายให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกัน
ขาดก็ขาดง่าย
จากนั้นพวกเขาได้เดินออกจากป่าแห่งนี้ เพื่อไปตามหาผึ้งรังถัดไป ไม่นาน พวกเขาก็มาเจอผึ้งรังใหญ่ เกาะอยู่ต่ำๆบนต้นมะขามต้นนี้ มองขึ้นไป คุณจะเห็นหัวน้ำสวดอูม คล้ายกับคางขี้กระปอม แต่พวกเขา ก็ไม่ได้สแต็กผึ้งรังนี้
หลานมือยังไงได้
เพราะมันอยู่หลังบ้านคน
อืม อยู่ตัวนี้ละ
และนี่ก็คือผลไม้ป่า ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดี มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว เนื้อของมันคล้ายกับแอปเปิล นี่คือ หมากเล็บแมว จากนั้นในช่วงเย็นไบรอันได้โทรเรียกเควินให้มาขึ้นเอาผึ้งรังนี้ เมื่อเควินมาพบ เขาถึงขั้นกับขนคิงลุกยาบ เพราะผึ้งรังใหญ่มาก เกาะอยู่ต่ำๆ อยู่ห่างจากถนนเส้นหลัก ราวห้าสิบเมตร มันเป็นผึ้งที่มีขนาดรังใหญ่มาก ใหญ่จนน่ากลัวกันเลยทีเดียว
เด็กหายได้เด้อเลย
ไม่ให้เป็นการเสียเวลา พวกเขาทำการเอาควันขึ้นไปรมมันก่อน
ได้ก็ได้แล้วมั้ง
เพื่อไม่ให้มันตอด เมื่อควันลอยไปหารังผึ้ง มันก็พากันแตกรัง จากนั้นไบรอันได้ทำการขึ้นไปที่รังผึ้ง เพื่อเตรียมพื้นที่ในการตัดเอารังผึ้ง โดยหน้าที่ในการตัดเอาผึ้งรังนี้ จะเป็นหน้าที่ของเควิน เมื่อเทียบรังผึ้งกับไบรอัน คุณจะเห็นว่าผึ้งรังนี้มีขนาดที่ใหญ่โต ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของหัวน้ำจะต้องไปลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็คือภาพมุมใกล้ของผึ้งรังใหญ่จากเควิน มันใหญ่ยาวจนน่ากลัวจริงๆเควินทำการจับตัวผึ้งมาโชว์ด้วยมือเปล่าๆ การกระทำนี้น้องๆไม่ควรลอกเลียนแบบ เพราะไม่เช่นนั้นมือของคุณอาจจะบวมโปไปหลายสัปดาห์เลยก็ได้ แม้ว่ารังจะมีขนาดใหญ่ แต่เป็นที่น่าเสียดาย เพราะหัวน้ำของมันได้ฝ่อไปมากแล้วไม่ให้เป็นการเสียเวลา เควินก็ทำการตัดเอาก้อนหัวน้ำก้อนนี้ โดยเขาได้ทำการตัดส่วนที่เป็นเกสรออก ซึ่งน่าจะไม่มีเกสร เขาถึงกับหัวเราะออกมา เพราะว่าน้ำผึ้งนั้นไม่สมกับก้อนหัวน้ำเลยเขาจกเอาถุงสะอาดที่เตรียมมาไว้ มาสุบเข้าไปที่ก้อนหัวน้ำเพื่อตัดเอาก้อนหัวน้ำรังผึ้งรังนี้ เมื่อถือก้อนหัวน้ำออกมา มันเบามาก แทบจะไม่มีน้ำเลยทีเดียว น่าเสียดายจริงๆ ถ้าเกิดเรามาเจอมันไวกว่านี้ น่าจะได้ก้อนน้ำผึ้งที่เต็มและสวยมากๆเลยทีเดียว โดยผึ้งรังนี้ เราตัดเอาเฉพาะก้อนหัวน้ำเท่านั้น ไม่ได้เอารังไปแต่อย่างใด เพื่อให้มันขยายพันธุ์ได้ในอนาคตและนี่ก็คือก้อนหัวน้ำที่พวกเขาได้มาในวันนี้ ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการสำรวจโคก สารคดีระดับโคกของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดี